เอามา โอ้โห มีอะไรมาขายที่วันนี้
นี่เสื้อกระเป๋ารองเท้าหมดนี่เอา10,000
โอ้โห โอ้โห
10,000
โอ้โห ราคาจากไหน 10,000ไหนราคามันเป็นยังไง10,000เป็นอะไรโอ้ย
10,000 10,000 นี่เดี๋ยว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 
เป็นหนึ่งไม่ใช่
เดี๋ยวอันนี้
เป็นหนึ่ง10,000ไม่ซื้อได้ไหม
10,000 10,000
โอ้ 10,000
คุ้มทุกอย่าง
เออไหนพี่คอ10,000ไม่ซื้อได้ไหมราคานี้
ฮะ ใช่กูจะ ใช่กู
ไม่สู้ไม่มีจ่าย
เอ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยว
ลดได้เหรอ
ลดให้เดี๋ยวลดให้เดี๋ยวลดให้
โอเค ไหนขอชม สรรพคุณหน่อยโอเค
นี่ แป๊บนึงแป๊บนึงอันนี้แวน
เอาโห
แวนแคลิฟอร์เนีย
นั่งก่อนนั่งก่อนเอานั่งก่อนพี่นั่งก่อนเอานั่งก่อน
แวนแคลิฟอร์เนีย
โอ้สะพายเลยหนักวางก่อนวางก่อน
แวน วางก่อนวางก่อนวางวางวาง
วางก่อน วางก่อนใจเย็นใจเย็นเรา ของมูลค่าขนาดนี้
อืม
ต้องใจเย็น
อืมอืม
โอเค
มา
10,000นี่คือหมดนี่เหรอ
อันนี้ ใช่หมดเนี่ย
โอ้โห
ไม่ใช่
โหดไปไหมโหดไปไหม
มึงล้อกูกูเอาชิ้นละหมื่น
โอ้โห มันเสื้ออะไรขนาดนั้นวะ
ชิ้นละหมื่นเนี่ย
มันเสื้ออะไรวะไหนชมอยู่นี่มันอะไรมันชิ้นละหมื่น
เสื้อ อันนี้ แวนแคลิฟอร์เนียนะ
นะเออ เออ
ตัว
ตัวอะไร
เลียนแบบตัวเลียนแบบปี
เรียนแบบ 10,000ได้ไงวะ
ปิดแป๊บนึง
โอเคโอเคโอเค
ตัวเลียนตัวคือเขาเรียกว่า reproduction
เออ
reproduction ของตัวปี1966
อ
เออืปีอะไร1966เป็นตัวนี้เป็น
ม
era
เออ
ลายเขาเรียกลายอะไรมันเหมือน
เปิดราคามากูขนลุกเลยไอ้เหี้ย
อะไรก็ไม่รู้นะนี่
ลายเสือ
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 ลายเสือ ลายเสือลายเสือขึ้น
รู้จริงปะเนี่ย
จริง
โอเคโอเค
เขาก็ตอนเอามาไม่
เดิมไหมเดิมไหมตัวนี้
คืออย่างนี้คืออย่างนี้
ปีอะไร
คืออย่างนี้ตอนเอามาเนี่ย
อืม
คนขายอ่ะเขาขายให้500
หา
แล้วก็เขาไม่ได้บอกอะไรเลย
ขายพี่500
แล้ว เออแล้วฟังก่อนฟังก่อนเออวันดีคืนดีกูเอาไปใส่
เออ เออ เออ
กูคิดของกูเองหมดเลย
เออว่า
ว่ามันปีนี้ยังอะไรค
เออื
อกูมั่ว
อ๋อ เหี้ย สรุป500ซื้อมา
ซื้อมา500
เออ กูว่าละกูว่าไม่น่าเป็นหมื่นกูว่าไม่น่าผมว่าไม่น่าเป็นหมื่นพี่
อ่ะอันนี้
ไหนดูดิเดี๋ยวดูก่อนดูก่อน
8 US เห็นเปล่า
เออ เออ Made in China นะตัวนี้แต่ว่ามันผลิต
Made in China Made in China
พื้นเดิมเนาะ
พื้นเดิมนี่ดูพื้นดูพื้นแวนไม่เคยมีพื้นอย่างนี้
ข้างเดิมเออสภาพได้อยู่ อืม
ไม่มีพื้นเรียบเหมือนแจ็คพอโซ่
เออเออ เออเออเออ
ชื่อ เหมือนแจ็คพอโซ่
แข็งโป๊กอะ
แข็งโป๊กแข็งคือว่าวัสดุนี้คือใกล้ๆกับพวกแบรนด์เนมที่ทำ sneaker พวกหลุยพวกกุชชี่พวกอะไรพวกนั้น
อืม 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 อืมอืมอืม
แต่ไม่เท่านะไม่เท่าไม่เท่า
อืม
ตัวนี้ปีน่าจะสักประมาณ2000 2013 2010
เหรอ ลงเท่าไหร่
ฮะ
ลงเท่าไหร่500ซื้อมาเอาเท่าไหร่
85 บาท
<laughs> เฮ้ย ทำไมถูกงั้นอ่ะพร้อมปะเนี่ย ทำไมลดทำไมลดเท่าไหร่นะเอาดี
85 บาท
อันนี้85โอเคงั้นไม่ต่อละงั้นไม่ต่อละโอเคงั้นได้งั้น
โอเคโอเค